กินอย่างนี้ง่ายกว่าเนาะ กินเร็วด้วย ต้องเป็นเมี่ยงเลย สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าเมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้า เพื่อนๆมาวันนี้มากินเมี่ยง ปลาอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> มามามากินกันก่อนจะกินเดี๋ยวขอไปเก็บผักก่อนนะคะ ตามไปเก็บผักกันที่สวนแล้วค่อยมากินกันนะคะเพื่อนๆไป นี่นะคะ ผักชี <laughs> สวยสวย หักออกไป ไม่ให้มัน ยาว เดี๋ยวจะขุดเอารากไปตำน้ำจิ้ม เอารากอันเล็กๆนี่ ต้นใหญ่ๆเอาไว้ เอาใบหอม กินเมี่ยงปลานะคะ เก็บพริกไปทำน้ำจิ้มนะคะ <laughs> พริกแดงเพิ่งเก็บไปแช่วันนั้นเอง อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ ตับไผ่ก็ผัก นี่นะคะ นี่แหละเพื่อนๆอยู่เมืองนอกอยากกินอะไรต้องเข้าสวนนะคะ เข้าตลาดไม่ได้นะจ๊ะ ต้องเข้าสวน <laughs> เอออันนี้เด็ดทิ้ง ใบล่างๆเด็ดทิ้ง เอาไปห่อผักเอาไปห่อ ไปห่อสลัด ห่อเมี่ยงห่อเมี่ยง ไม่สวยเราไม่ต้องเอา เอาที่สวยๆ อืม อืม ไปได้แล้วเพื่อนๆนี่ ได้ผักชีได้ต้นหอมได้พริก ได้ผักสลัดได้แรดิชเนาะ กระเทียมเดี๋ยวไปเอาในโรงเก็บรถนะคะดูเนี่ย โอ้ยนี่ขึ้นเอง ดูดิขึ้นเองเนี่ยแรดิช <laughs> ยังไม่มีหัว อันนี้ก็เก็บไว้เดี๋ยวค่อยมาถอนเอาไว้ให้ไก่กินนี่ เดี๋ยวขึ้นมาอีกเพียบเลยสลัด ฮะ ไป นี่นะคะตำน้ำจิ้มก็มีพริกมีกระเทียมมีรากผักชี ตำลงไปนะคะ ถ้าใครมีถั่วลิสงก็ตำเสร็จแล้วก็เอาถั่วลิสง ตำเข้าไปด้วยแล้วแต่คนชอบเนาะเออวันนี้ยายไม่มีถั่วลิสงแล้วยายจะใส่ไข่ต้มแทนเนาะ เดี๋ยวตำพริกให้มันแหลกก่อน นี่นะคะเราก็ใส่ไข่แดงไปลูกนึง แล้วแต่คนชอบนะยายบางทีก็ใส่บางทีก็ไม่ใส่บางทีก็ทำเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเพื่อนๆไม่ต้องใส่อะไรเลย นี่ทีนี้ก็ปรุงรสนะคะ ใครมีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลทราย มะนาว มะนาวน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บผงนัวน้ำปลา แค่นั้นก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆแล้วก็เติม เติมน้ำร้อนไปนิดนึง เพราะว่ามันข้นไปเนาะเพื่อนๆนี่มะนาวแล้วก็ ไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ผงนัว ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมาก น้ำปลา อือหือ นี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆน้ำจิ้มยายก็เสร็จแล้ว เนาะ ป่ะทีนี้ก็ไปกินกัน อืม นี่นะคะ ยายนึกว่าปลาซาบะแฟนยายซื้อมาผิดอีกแล้วเนี่ยไม่ใช่ปลาซาบะไม่รู้ปลาอะไรก้างจะเยอะหน่อยนะแต่ก็อร่อยเนาะเคยซื้อมาทีหนึ่งแล้วซื้อผิด ไปไปกินกัน มา เก็บผักเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วก็มากินกันนะคะเพื่อนๆยายก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรแฟนยายก็ไม่รู้หรอกเขาเขามาบอกยายเขาบอกว่าปลาซาบะตัวหนึ่งปลาไอเนี่ยตัวหนึ่งผลสุดท้ายมามันเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าชุดใหญ่กับชุดเล็กตัวใหญ่กับตัวเล็กมา อือหือ อร่อยขอกินน้ำก่อนคอแห้งวันนี้กินน้ำโค้ก เกิดอะไรไม่รู้อยากกินน้ำโค้กนานๆทีเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนนะคะขอแกะก่อน ปลานี่มันเป็นปลารมควัน กินเปล่าๆก็อร่อยแล้วเพราะว่าเขาดองเกลือมา ก็ไม่เค็มนะไม่เค็มมากดองมาคืนหนึ่ง ทำเองก็เคยทำอยู่แฟนยายก็เคยทำเองดองเกลือแค่คืนหนึ่ง แล้วก็ มันมากเลยเพื่อนๆมา เป็นตาแซ่บแท้เพื่อนๆมาเด้อ ยายก็กินแบบนี้แหละไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ เลิศหรือ perfect หรอก กิน กินตามความ ไอ้นั่นของเราเนาะถ้ายายถ้าอยู่เมืองไทยหรือว่าจะอยู่แถวแถวใกล้ๆทะเลหรืออะไรที่หาได้หน่อยก็จะกิน คนละอย่างกันเนาะ เหมือนยายอยู่ไปอยู่เมืองไทยก็กินอย่างนี้แหละ ก็คือพูดให้ฟังเสมอว่า <laughs> ถ่ายทอดชีวิตกันอยู่แบบพอเพียงในชนบทให้ดูเนาะ อืม แค่นี้ก็ <coughs> อร่อยมากแล้วเพื่อนๆ อืม <laughs> ถ้าอยู่ดูตอนยายกินในนั่นก็ยิ่งแล้วยายเลยเนี่ย ตอนแกะปูนะ กุ้งสดก็กินไม่เป็นเด้อ กินแบบนี้มันต้องกิน ช้าๆเรื่อยๆเนาะ อันนี้ลวกขนมจีนได้โอ้โห พอดี <laughs> ยายไม่เคยดูเวลาไม่เคยดูอะไรกันหรอกขนมจีนนะ จับจับดูเอา มันสดแล้วมันไม่สดวะเนี่ยเนื้อมัน มันออก ไม่รู้อะบอกไม่ถูกไม่เคยเคยกินทีหนึ่งจำไม่ได้แล้วอะ มันก็อร่อยอยู่นะแต่มันไม่เป็นชิ้นอะ เดี๋ยวลองดูตัวใหญ่ที่ โอ้ยหนังมันจะเหนียว <laughs> ได้ยินเสียงยายลอกหนังปลาไหม อืมอันนี้เค็มมากเลย เหมือนปลาเค็มเลยอืมไปยำกินดีกว่ามั้ง อืม เค็มเกิน บางทีดองรายวันมันก็จะเค็มเนาะ อันนี้กำลังพอดี เอาไปไปยำกิน ซอยหอม <coughs> มาเพื่อนซอยหอม หั่นพริกอ่อน โอ้แซ่บอีกบีบมะนาวโอ้ ต้มข้าวต้มซะเลย <laughs> ไปไปไปกินให้ดูแค่นี้แหละเพื่อนๆมันบถนัดเด้อกิน <laughs> กินเมี่ยงปลาทูกินเมี่ยงปลา กินเมี่ยงปลาโชว์นี่มันบถนัดเด้อ มันต้องคอยมองกล้อง เดี๋ยวกินผิดกินถูก ได้ยัดผิดทำไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเอาเข้าปากผิดทำไงเนี่ยมีแต่อันใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยดูสิโอ้ยทำไม่ถูกผักมันใหญ่เกิน กินอย่างนี้ง่ายกว่าเนาะ กินเร็วด้วย ต้องไปเมี่ยงเลย มันต้องไปห่อเนาะ มืดมาอีกแล้วลมแรง <coughs> ลมแรงมาอีกแล้ว ดีนะ เมื่อเช้ายายได้เข้าสวน ได้ไปทำ <coughs> งานในสวนนิดนึง มืดมาอีกแล้ว โอ้ <laughs> ไป ยาวแล้ว ไม่ต้องไปห่อเนาะ ห่อมันกินไม่ทันใจ <laughs> ไปเพื่อนๆแค่นี้แหละเดี๋ยวยายขอกินต่ออีกนิดนึง กำลังอร่อย คิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ